อแป๊บเดียวนี่หันหลังนิดนึง
หันหลังนิดนึง
เป็นผู้เฒ่าเต่าไปแล้วนะ มาเป็นกระดองเลยอ่ะ
ไม่ใช่กระดองพี่
อืม
ขอบคุณมากครับแม่
โอ้ขอบคุณมากครับแม่
อืม
อืม นี่คนหรือต้นพระป่าวะเนี่ย
อืม
อืม
แหมพี่ก็ว่าไป
อืม
ขอบคุณมากครับแม่
นั่นน่ะแหวนก็มีกำไรก็มี
นั่นแหละ
อืม ใครจะมอบให้ผมไม่ต้องติดเสื้อนะแทงคอได้เลยฮะ
โอ้โห
ผมลงทุน ช่วงนี้ช็อต
ให้นั่งลงมาไหมมา
ขอบคุณมาก อ่าเขาบอกว่าน้องไรอันสูง พี่ก็คิดเหมือนกัน
คิดว่า
กินอะไรเป็นอาหารมันสูงขนาดนี้
อืม
กินแต่ไฟฟ้าหรือเปล่าน้อง
อ่านของผอ.ด้วย
อ่านของผอ.ด้วยอ่ะ
ผอ.คิดถึงหนูมากขอกำลังใจด้วยค่ะวันนี้ติดงานค่ะสงสัยติดประชุมนะครับผอ.
อ๋อ ให้กำลังใจท่านผอ.หน่อย
ครับเป็นกำลังใจให้ผอ.ในการประชุมครั้งนี้ด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ผอ.นี่ย่อมาจากอะไรฮะ
ฮะ
เล่นไม่ได้ด้วย
แม่
ส่งส่งไวส่งไว
แม่ไอเราก็อยากเล่นแล้วแต่ว่า
ส่งไว กลัวกลัวมันจะไม่ไม่ดี
แล้วแม่เขาชื่ออ้อยด้วยไง
อ๋อเหรอ
แม่
เออไม่ได้ เล่นไปกลัวเสี่ยง
อืม
อืมขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับแม่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอดเสื้อก่อน ขออนุญาตขออนุญาตถอดเสื้อ
ถอดเสื้อทำไมอ่ะ
เผื่อเขาจะเห็นว่ากูไม่มีอะไรเลย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีจริงๆเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่มีจริงๆแม่
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมว่างเปล่าเลย ยังยัง
ขอบคุณครับแม่
ยังไม่มีใครสนใจสักคนเลย
อ่า
ใช่สิ
เอาถอดถอดอีกก็บอกพี่ถอดอีก
อ๋อฮะ
ถอดอีก
ผมกลัวว่าจะอ้วกกันทั้งงานนะ
ฮะ
น้องไรอันเป็นคนน่ารัก
โอเค
ครับผมมาแล้วมาแล้วเอ้ย
อ่ะ
มาแล้วเอ้ยเอ้าอุ้ยขอบคุณมากครับแม่โอ้โห
โอ้โหตั้งยี่สิบ
โอ้ย
นี่พี่ยี่สิบยังคุกเข่าขนาดนี้
ยี่สิบคุกเข่านี่นี่แบงค์ร้อยพับเพียบเลย
แบงค์ร้อย เฮ้
ขอบคุณคุณแม่ครับ
กราบคุณแม่สักสามสิบรอบ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้
ฮะไรอันมีคิวที่ไหนอีกไหมฮะ โอ้ย
ฝั่งนู้นอีกพี่ฝั่งนู้นด้วย
ขอบคุณมากครับแม่
โอ้โหแทบจะจูบเวที
ฮะ ทอนห้าสิบ เฮ้ยตอนนี้กำขี้หรือกำตดมีห้าสิบไหม เอออ๋อให้คนข้างหลังด้วย ทีหลังมึงอย่ามายืนข้างหลังกูนะ
อ๋อ จะได้ เอาด้วยสิพี่
ไอ้หานี่มีหารตลอด
จะได้ทั่วถึง
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับแม่
แม่
ยังไม่ได้ให้อันเลย เออ
แม่เขาต้องเก็บตังค์จ่ายค่าทางด่วนกลับบ้านอีก
อย่าไป ครับอุ้ยขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับตัวเล็ก
อันติดไปเรื่อยๆลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เออแล้วแล้วแต่แล้วแต่แม่จะเมตตาครับ
ครับ
เอาสองร้อยทอนไปเอาแบงค์เดียวว้าย
โอเคครับโอเคครับ
มาเออผมว่ามันมันจะคุ้มเกินไปนะแม่นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะแม่ครับผมครับ
นะ
ไป เฮ้ย
อุ้ยเอาถาดเลยเหรอ
กูว่า ไม่พอหรอกไปเอากระสอบมาดิ ขอบคุณนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หยอกล้อเล่นนะฮะตอนนี้ให้น้องได้รับพวงมาลัยก่อน เออ
ได้ครับขอบคุณครับแม่
น้องอั้นผมไม่กล้าแย่งน้องอั้นเพราะว่า
ครับ
ผมมองไปแล้วคุณแม่มากันหลายเท้าเหลือเกิน
อืม แม่เขาเอ็นดู
อ๋อโอเค เหนื่อยชิบหายเลยวันนี้ไม่เหนื่อย วิ่งไปวิ่งมา
แม่เขาชอบ
ขอบคุณนะ แม่เขาชอบ
แม่เขาชอบคนขยัน
อ๋อโอเคไม่บอก
ขอบคุณครับแม่
นี่ปกติแล้วพี่ขยันตีสามพี่วิ่งแล้วนะ
วิ่งงานเหรอ
วิ่งราว
เฮ้ย
เห็นป่ะถ้ามีลูกคู่แบบนี้ทุกงานนะแจ๋ว
นี่ไงเอ้ยพูดไปไหนๆป่ะ
เออ
จ้ะ มองมองกล้องสิจ๊ะมองกล้องสิจ๊ะ
เฮ้ย อันอัน
ฮะหมอแม่บอกว่าติ
อาจารย์กบบอกว่ารอจนเหงือกแห้งแล้ว
เดี๋ยวนี้ยืนคล่องแล้วไปติดแม่บ้านที่เวิร์กพอยต์ไง
อืม
หัวทองด้วยแม่บ้าน
ขอบคุณมาก เออถ่ายรูปถ่ายสักร้อยภาพพันภาพไม่มีปัญหาครับเอาเต็มที่แล้วผมได้มาพอสมควรแล้ว
โอเคจ้ะ แม่ ขอบคุณครับ ขอโทษที่ได้ครับได้ครับได้
อ๋ออาจารย์กบก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเหรอฮะ
จ้าจ้าจ้า
ฮะ อ๋ออาจารย์กบก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเขาถามว่าจะให้ถอดไหมอัน
ฮะไม่มีอะไร
ถอดให้ดูเลยว่าไม่มีอะไรเหมือนกัน
จานกบมาถอดทัวร์หน่อยดิ นะนี่รุ่นราวคราวเดียวเท่านั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต เว้นอาจารย์พี่ไว้สักคนนะ ขอให้เหลือไว้
นี่เพื่อนเพื่อนอาจารย์เท่านั้น
ขอให้เหลือไว้เคารพสักคน
จับมือหน่อยได้จ้ะได้จ้ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
จ้าจ้ะ
อ่า
จ้าจ้ะ
เยอะเลย
เดี๋ยวไปทุกทางแหละแม่จ๋า
ได้ทุกคนฮะได้คล้องกันทุกคน
ได้ของกับทุกคนครับ
มึงอะได้แห้งกันทุกคน
อ่า
แห้งยืนแห้งกันไปดิ
วันนี้แดนเซอร์สาวเยอะจันกบยิ้มร่าเลยวันนี้ จ้าจ้าจ้า
แล้วมาคนเดียวด้วยอัน
อ๋อเหรอ
เออมาคนเดียว
โอ้โห มันน่ายิ้มแป้น
โส โสด
โสดเลยดิ
โสดดิ
เออ
โสดเป็นพักๆ
วันก่อนเพิ่งลงรูปคู่เมียในเฟซ
เออคุกเข่าดีๆนะลูกพี่กลัวพุ่งพรวดลงไปข้างล่างเลย
โอเค แม่จะหลับแล้วเหรอ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาฝั่งนู้นมั่งฝั่งนู้นมั่ง
เออ โอ้ย
เอาร้องเพลงก่อนอ้าวโอ้โหหลายใจจังเลยแม่ ฮะ ก็เดี๋ยวเอาเพลงด้วยแล้วก็เอาตังค์ด้วยคู่ๆกันไป
โอเค โอเคโอเค
ครับเอา
แล้วจะเอาตังค์ก่อนหรือเพลงก่อน
ฮะ
เอาตังค์ก่อนหรือเพลงก่อน
แม่ ก็นี่ก็ทำงานนี่คือหน้าที่เหมือนกัน
เอาตังค์เอ้ย ขอบคุณครับ แต่พี่เอาตังค์ก่อน
ได้ อ่ะงั้นหนูเอาด้วย
เออเอาด้วย
ไม่ต้องร้องพงร้องเพลงกันแล้ว
เออ
มาขอบคุณครับ
ฮะ
อ่ะ ขอบคุณครับเอาแม่ดอกบัวแดงแม่ดอกบัวแดง
เออ แม่ดอกบัวแดง
ครับผม
จัดไปฮะ
หืม
สาธุชาติหน้าให้กูเดินไปเดินมาแล้วได้ตังค์อย่างเงี้ย
มันมันยังเหลืออยู่มันเหลือแม่มันเหลือ ขอบคุณครับหืม
แดนเซอร์ก็ใช้เงินเป็นเนี่ยเขาบอก
เอาทั้งในกระเป๋าอะ
โอ้ยวายสวยด้วย อาจัดแม่ดอกบัวแดงไปก่อนตอนนี้น้องๆแดนเซอร์เต้นรอน้องไรอันไปก่อนเผื่อจะมีปลิวมาสักใบสองใบ พร้อมอาจารย์นักดนตรี แม่ดอกบัวแดง
บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตา แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง จะพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอนกระชอกกลายเป็น อลลอกเสียงซาตึงซาตึงพี่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายบายบึงเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนางหมดนาแรง ชอบสาวก็มีหนมมาซุ่มแสง จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วง บัว น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็นอลลอกเสียงซาตึงซาตึงที่ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนางหมดนาแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซ งเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรงไปเล่นงา บู เออ
เสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับนี่
ขอบคุณครับ
แม่ดอกบัวแดง
ครับผม
นะครับแดนเซอร์สาวสวยของเรารู้วันนี้จะมาเต้นกับน้องไรอันโกนขนจักแร้มาเลี่ยมทุกคน